นี่ เอามื้อนี้กะฮอดมื้อฮอดเว็นแล้วนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะให้ น้องแมวจับสลาก นะครับจับสลากจับตัวเลขเนาะมาจับตัวเลขมา เอา3ตัวบนก่อนเด้อเอา นำเลยเอาแม่นๆเด้อแม่นๆเด้อมื้อนี้ละมื้อออกมื้อนี้เอาแม่นๆแม่นๆแม่นๆเอาตัวนึงเอายังตัวเอาตัวนั้นบ่มา เอาพุละตัวบัดนี้มาเอาพุละตัวเลยเอา2ตัวเลยเหรอ2ตัว2ตัวเลยบ่เดี๋ยวให้เปิดก่อนเปิดก่อนให้เปิดก่อน เอา2อันเลยพุละตัวเนาะพุละตัวเดี๋ยวเปิดก่อน เดี๋ยวให้เปิดก่อนเปิดก่อน เปิดทีละอันไหมเปิดทีละอันเปิดทีละอันเดี๋ยวเปิดก่อนตัวที่หนึ่งเปิดตัวที่หนึ่งก่อน เนี่ยเพราะว่าจับมา2ตัวพร้อมกันเลยนะครับพร้อมกันเดี๋ยวเปิดทีละอันนะครับเนาะ ตัวที่หนึ่งนะครับเป็น3ตัวนะตัวนี้เป็น3ตัวบน ได้เลข9นะครับ ได้เลข9นะครับเนาะได้เลข9นะครับได้เลข9นะครับตัวที่หนึ่งเนาะตัวที่หนึ่งได้เลข9นะครับตัวที่หนึ่งได้เลข9นะครับ ตัวที่สองนะครับจับออกมาพุละตัวนะสองอันพร้อมกัน นะครับตัวที่หนึ่งได้9ตัวที่สอง ได้7นะครับตัวที่สองได้7นะครับตัวที่หนึ่งได้9ตัวที่สองได้7มา ไหมห้วย เอาพี่แม่เขาก็ได้2ตัวหนึ่ง ได้2ตัวหนึ่งมาอีกมาอีกยังตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง เอาเขาก็ได้2ตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง เอาอีกตัวหนึ่งเอาพร้อมกันเลยบ่เอาแมวมันเป็นแมวดำเนาะ แมวน้อยเขาก็ใหญ่นะครับเอามาเอามา3ตัวเลยเอาบัดนี้3ตัวเลยเอา3ตัวเลยโอ้ จับออกมาทีละหลายแท้ เอามันจังแล้วไว้ <laughs> เอาได้9ได้7นะครับ ได้9ได้7ตัวนี่ครับจับออกมารอบนี้นะครับเนาะนี่ครับได้3อันเลยนะครับเนาะจับออกมาพร้อมกัน ได้3อันเดี๋ยวสิเปิด นะครับหมายเลข1ได้9นะครับเนาะ หมายเลข1ได้9นะครับหมายเลข2นั่นได้7นะครับเอาตัวนี้เป็นตัวที่3เป็น3ตัวเลยเนาะ นะครับเพราะว่ามันจับออกมาพร้อมกันนะครับ จับออกมาพร้อมกัน ตัวนี้นะครับเป็น8นะครับ879นะครับ978นะครับเนาะ978นะครับ978นะครับ978เนาะนะครับสำหรับ น้องแมวนะครับเนาะ978นะครับอีก2ตัวหนึ่งก็ตัวนี้นะครับเนาะอันนี้เป็น2ตัวเลยนะครับเอาเป็น2ตัวล่างเนาะนะครับ2ตัวล่าง นะครับ2ตัวล่าง ได้7อีกแล้วนะครับได้7อีก นะครับ ได้7อีก นะครับ ได้7นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ได้4นะครับ ได้4นะครับได้4นะครับได้978แล้วก็74นะครับ978 74นะครับ นี่นะครับเนาะ978 74นะครับ สำหรับน้องแมวจับออกมาเป็นที่เรียบร้อยมันจับมาพร้อมกันนะครับเนาะ จับ2ตัวพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับเนาะในก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องแมวจับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับชุดที่หนึ่งเขาก็จับไปเลยเพราะว่าจับให้จับหาตัวเนาะจับหาตัวชุดที่หนึ่งก็เป็น978นะครับ ชุดที่สองนี่เป็น74นะครับ74นะครับ74 978แล้วก็74นะครับเนาะ จับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ น้องแมวนะครับเนาะเพราะว่า แต่ว่าในงวดก่อนนั่นนะครับตัวที่จับ04เนี่ยเป็นแมวใหญ่นะครับเนาะ แมวใหญ่แต่ว่าแมวใหญ่จะไปใส่นะบ่เห็นนะครับบ่เห็น แมวใหญ่บ่เห็นนะเห็นแต่แมวน้อยนะแมวน้อย นะครับ แมวน้อยมันจะเป็นออกลายดำๆนะครับลายดำขาวนะครับมันเป็นลายจุดๆๆนะครับเนาะเป็นลายๆคล้ายๆกับคือจังงัน เป็นลายคือเสือเนี่ย <laughs> นะครับแมวน้อย2ตัว นะครับ เป็นตัวเมียเบิดนะเป็นตัวเมียเบิดทั้ง2ตัวนะครับ เป็นตัวเมียเบิดทั้ง2ตัวเลย นะครับสำหรับแมวน้อยนะครับ กระเจ้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนเนาะ นะครับก็ได้ไปที่7นะครับ ไปไอ้978นะครับชุดที่1เนาะชุดที่1 978ชุดที่2 74นะครับ74นะครับ978 74นะครับ สำหรับ นะครับเนาะอันโตเป็นอัน เขาแยกออกเป็นชุดเอานะครับเนาะเพราะว่ามันจะมาพร้อมกันแล้วแยกออกเป็นชุดนะครับแยกออกเอาเองนะครับ ตัวเขาก็เลี่ยงไปเลยนะครับเนาะตัวที่1ก็ได้9ตัวที่2ได้7ตัวที่3ได้8ตัวที่4ได้7ตัวที่5ตัวสุดท้ายได้4นะครับก็แยกออกเป็นบนล่างก็อันดับแรกก็เป็นบนเนาะก็จะเป็น978นะครับ แล้วก็2ตัวก็เป็น74นะครับ74นะครับเนาะนี่นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้เลยสำหรับ น้องแมวที่เขาจับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเอานะครับเนาะก็จับออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะใน รอบนี้ก็ มันจับ2ตัวเนาะมันจับ2ตัว นะครับก็มันก็เลยได้ไวนะครับเนาะได้ไวจับ2ตัวนะครับตอนนี้ไปแล้วนะครับหาเหรียญทางไหนบุนะครับ นะครับเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เป็นฮอนมือฮอนเว้นแล้วนะครับวันที่1กรกฎาคม2567เนาะมื้อนี้นะครับเนาะนะครับเนาะในการลุ้นสลากของเฮานะครับ เรามื้อแรกก็สิมีเล่าวพร้อมนะครับเล่าวของเฮาก็เข้าดีเดินดีนะครับเล่าวก็แนะนำให้เล่าวนะครับเนาะเล่าวค่อนข้างที่สิแม่นนะครับแม่นมากเลยสำหรับเล่าวนะครับเนาะนะครับสำหรับ เลขไทยของเรานะครับเนาะที่เราจับให้เพื่อนๆไปนะครับก็สิเป็น เลขคู่1441 3443นี่คือเลขบนนะครับเนาะสำหรับเลขล่างก็สิเป็น29นะครับ28 29 2คู่นะครับสำหรับเลขล่าง28 29นะครับสำหรับเลขบนก็จะเป็น1441แล้วก็3443อันนี้คือเลขสูตรของเรานะครับเนาะเอาน้องแม่เจ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเพื่อนๆกับพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะนะครับเลขออกมาเลี่ยงเลยนะครับ978นะครับ เนาะแล้วก็74เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้กล่าวไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็รอลุ้นรางวัลกันเลยสวัสดีครับ